บ้านมันก็คือบ้าน สิให้ไปอยู่ไกลปานใด สุดท้ายก็ต้องหาทางอันอวยคืนเมือ ต่อให้ไปอยู่ในห้องแอร์บ้านหลังหรูหรา แต่ก็ลืมที่นอนเก่าๆ ห้องนอนเก่าๆ ครัวไฟเก่าๆ เถียงนาห่างๆ อยู่บ้านเฮาบ่ได้ดอก ต่อให้มันบ่งามหูงามตาบ่หรูหราบ่เรียบร้อย บ้านมันก็คือบ้าน เป็นพื้นที่เก็บออมความทรงจำความผูกพันมาแต่น้อย เป็นพื้นที่โอบกอดความรู้สึกสุขเศร้าเหงาปวง จุดเริ่มต้นของความรู้สึกฮักหรือเกลียดดีใจหรือทุกข์ท้อสมหวังผิดหวัง เริ่มต้นอยู่ตรงนี้ มันคือบ้านเฮาไงครับ บ้านที่พึ่งพาธรรมชาติใช้ชีวิตสุขทุกข์ตามต้นทุนชีวิตบากบั่นอดทน สู้ชีวิตติดดิน บ่ออกจากบ้านก็บ่มีหน้าที่การงานหรูหรา บ่มีโอกาสก็แล่นค้นซอกหาบ่มีรถบ้านที่ดิน ก็ตั้งใจเฮ็ดงานเก็บเงิน อดแหน่อิ่มแหน่ มาเฮ็ดมาสร้างหาสุขให้โตเจ้าของ แล้วก็คนทางบ้าน